สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw Podcast นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือเล่มเดิมนะครับ หนังสือที่เรียกว่าหนังสือชื่อสรรเสริญสำหรับการกลายเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ ตอนที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นั่นเองนะครับ ผมทำมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ตอนนั่นเองนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อตอนว่าโลกของควอนตัมซึ่งเวลาเป็นนิรันดร์นะครับ ภาษาทุกตอนโดย moaw Podcast นั่นเองนะครับ เป็นหนังสือที่ทรงอิทธิพลสำหรับผมมากเลยทีเดียวครับ เป็นหนังสือที่ดีมาก แล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้ผมมองในแง่มุมของตะวันตกมากขึ้นนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าถ้าฟิสิกส์ของนิวตันครับ อธิบายกฎทางกายภาพของธรรมชาติ และจักรวาลในระดับที่ยิ่งใหญ่ เช่น แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ที่มีผลต่อดวงดาวทั้งหมดนะครับ ความเร็วของแอปเปิลนะครับที่ตกลงมาจากต้นไม้นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย โลกของควอนตัมครับเกี่ยวข้องกับธรรมชาติพื้นฐาน สิ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดเช่น อนุปรมาณู อนุปรมาณูนั่นเองนะครับ และอนุภาพของอนุสุดยอดปรมาณูนั่นเอง หรือเขาเรียกว่านิวเคลียร์นั่นเองนะครับ กฎของนิวตันเนี่ยเป็นค่าที่คงที่มากครับ ทางกายภาพของธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นครับ โลกของนิวของนิวตันเนี่ยจึงเป็นโลกแห่งวัตถุประสงค์ของการวัดผลและผลลัพธ์ที่คาดการได้นั่นเองนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันครับ หนังสือเล่มนี้ผมรอมานานแล้วครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ยังไม่มีขายในประเทศไทย และที่สำคัญครับ ผมรู้สึกว่ามันมีข้อกังขาหรือขัดกับอะไรสักอย่างหนึ่งความเชื่อของเมืองไทยด้วยทำให้ประเทศไทยไม่ได้เอาหนังสือเล่มนี้มาแปลนั่นเองนะครับ ผมมีเหตุผลเท่านี้นะครับ ที่ผมสืบมานานนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ต่อจากหนังสือนะครับ อย่างไรก็ตามครับ กฎของควอนตัมครับจัดการกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ครับ และสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง โลกแห่งพลังงาน คลื่น ความถี่ ข้อมูล จิตสำนึก และจิตใต้สำนึก รวมไปถึงสเปกตรัมของแสงทั้งหมด รวมไปถึงสเปกตรัมของสีด้วยนะครับ การปกครองโลกนี้เป็นค่าที่คงที่และมองไม่เห็นครับ มันเป็นฟีดข้อมูลเดียวที่เรียกว่าฟีดรวมนั่นเองนะครับ เราสามารถนึกถึงโลกของนิวตันว่าเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์อะไรบ้าง ซึ่งจิตใจและสสารนี้มันแยกออกจากกันครับ และโลกของควอนตัมเกี่ยวข้องกับอัตวิสัยที่จิตใจและสสารรวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยพลังงานนั่นเอง หรือดีกว่านั้นนั่นเองครับ เมื่อจิตใจและสสารรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เช่นนั้นครับ มันสามารถเชื่อมโยงว่ามันเป็นไปได้ที่จะแยกออกทั้งสองออกจากกัน ในสนามของควอนตัมและสนามของรวมนั่นเอง และไม่มีการแบ่งแยกระหว่างจุดรับรู้สองจุดเป็นขอบเขตของความเป็นหนึ่งเดียว หรือจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพนั่นเอง พูดง่ายๆและสรุปก็คือ มันคือสิ่งที่เราสามารถบอกได้ว่า ตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ย มันคือความว่าไม่มีนั่นเอง มันคือ ภาพภาพหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเราสามารถรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวได้ มันสามารถบอกทุกอย่างบนโลกใบนี้ว่ามันไม่มีนั่นเอง มันไม่มีอะไรนั่นเองนะครับ อ่ะต่อดีกว่าครับ จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ พื้นที่ความจริงของสามมิติของเรานะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เวลาในโลกของควอนตัมนั้นไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมแนะนำครับหนังหนังเรื่องนึงที่จะท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจได้ก็คือหนังของ Ant-Man นะครับ ที่ในเครือข่ายของเอิ่มชื่ออะไรนะ มัตเตอร์วง มัตเตอร์เวอร์หรืออะไรนะของที่เป็นพวกไอรอนแมนที่เป็นค่ายหนังนั่นแหละครับ Ant-Man ครับ อะไรสักอย่างนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แต่เป็นหนังสือเป็นเป็นหนังที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องควอนตัมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้า ทีนี้ครับในโลกของควอนตัมนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ถ้าเวลาไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์เวลาจะไม่เป็นเส้นตรงอีกต่อไปครับ นั่นหมายความว่าจะไม่มีการแบ่งระหว่างแยกอดีตกับอนาคตนั่นเอง คือพูดง่ายๆครับ เราสามารถไปอยู่ในโลกควอนตัมได้ในตอนที่เรานั่งสมาธินั่นเองนะครับ การทำสมาธิหรือการฝึกสมาธินั่นเอง เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้นั่นเองนะครับ ไม่มีอดีตหรืออนาคตทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้น ในขณะนี้ในช่วงเวลาปัจจุบันนิรันดร์นี้นั่นเองนะครับ ผมแนะนำอีกเรื่องนึงครับที่ทำให้ท่านฟังเข้าใจคำว่าปัจจุบันมากขึ้นก็คือหนังเรื่อง นักล่าค่าหัวครับ เป็นหนังแอนิเมชันที่เป็นซีรีส์ของ Netflix นั่นเองนะครับ เป็นความยาวถึง สิบ ตอนเลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นแอนิเมชันดีๆนั่นเองนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะเวลาไม่มีที่สิ้นสุดครับ ไม่มีความจริงของพื้นที่เวลานี้ ขนาดที่เราเคลื่อนผ่านเวลาครับ ที่เราที่เรามีพื้นที่ประสบการณ์แบบนั้นนั่นเอง หรือช่องว่างนั่นเองนะครับ ในโลกแห่งวัตถุครับ เมื่อเราขึ้นผ่าเคลื่อนผ่านอวกาศ เราสัมผัสกับเวลาในโลกของควอนตัมที่ไม่มีวัตถุของพลังงานและความถี่ สิ่งที่ตรงกันข้ามความจริงคืออะไรนะครับ คือในโลกของกาลเวลาหรือกาลอวกาศเนี่ย เมื่อเราเพิ่มหรือลดความเร็วที่เราจากจุด A ไปยังจุด B เนี่ย เวลาที่เราใช้ในการเปลี่ยนจากจุดนั้นไปยังจุดเปลี่ยนไปในโลกของห้วงของเวลา เมื่อเรารับรู้ถึงการเพิ่มลด ความเร็วของความถี่หรือการสั่นสะเทือนของพลังงานที่เราสามารถเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหรือจากมิติหนึ่งไปยังอีกมิติหนึ่งได้เช่นกันนั่นเองนะครับ เมื่อเราพังทลายของอว เมื่อเราพังทลายของ อวกาศ เราจะสัมผัสกับเวลาในความเป็นจริงในทางด้านวัตถุ เมื่อเรายุบเวลาเราจะพบกับช่องว่างหรือมิติที่เป็นความจริงที่ไม่มีวัตถุนั่นเอง แต่ละคลื่นความถี่นั้นจะมีการส่งข้อมูลในระดับความรู้สึกตัว นั่นเองนะครับ คือความรู้สึกหรืออารมณ์ล้วนๆครับ คือไอความรู้สึกหรืออารมณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่ในมนุษย์ทุกคน ไอ้ที่ไอ้ตรงนั้นแหละคือสิ่งสำคัญนะครับจับประเด็นไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสัมผัสได้ถึงความเป็นจริงที่แตกต่างกันครับ เมื่อเรารับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น ทีนี้ครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมเอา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 รูปจากหนังสือเช่นเดิมนะครับ มาจากหนังสือนั่นเองนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าผม ซื้อหนังสือเล่มนี้มานั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ ในรูปที่ สิบเอ็ดจุดห้า นั่นเอง ท่านฟังจะเห็นได้ว่าเมื่อท่านฟังเคลื่อนผ่านเวลาครับ ท่านฟังจะสัมผัสกับมิติต่างๆในช่วงเวลา อันเป็นนิรันดร์นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมจากข้างบนลงข้างล่างเลย ดูจากลูกศรก็ได้ครับ นี่คือเราจะสามารถสัมผัสตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ทุกอย่างมันอยู่เป็นคลื่นนั่นเองครับ ในโลกมันนี้รวมไปถึงตัวผมคือคลื่นเหมือนกัน คือคือสสารหรือพลังงานชนิดหนึ่งที่กำลังคุยกับท่านฟังทุกท่านนั่นเองนะครับ ต่อไปครับในโลกของควอนตัมซึ่งเป็นเวลานิรันดร์นะครับ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันครับ อันเป็นนิรันดร์ในขณะที่ท่านฟังเนี่ยเคลื่อนผ่านกาลเวลา ท่านฟังจะได้สัมผัสกับพื้นที่อื่นๆ มิติอื่นๆ ที่ระดับอื่นๆด้วยนั่นเองครับ ความเป็นจริงอื่นๆ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เช่นเดียวกับยีนระหว่างกระจกสองบานและมองทั้งสองด้านที่ ตัวท่านฟังเองในมิติที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง กองต่างๆเป็นตัวแทนของความเป็นไป ได้ของท่านฟังเป็นจำนวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกคนมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับในอวกาศเวลาท่านฟังจะสัมผัสกับสภาพแวดล้อมด้วยร่างกายประสาทสัมผัสและเวลาของท่านฟัง เวลาดูเหมือนจะเป็นเส้นตรงเพราะ ท่านฟังแยกจากวัตถุสิ่งของผู้คนและสถานที่นั่นเอง เช่นเดียวกันกับอดีตและอนาคตครับ อย่างไรก็ตามครับ ในพื้นที่ของเวลาท่านฟังจะสัมผัส อาณาจักรนี้ด้วยความตระหนักรู้ของท่านฟังเอง คือพูดง่ายๆก็คือตอนทำสมาธินั่นเองนะครับ ในฐานะจิตสำนึกครับ ไม่ใช่ร่างกายที่มีความรู้สึกครับ อาณาจักรนี้อยู่เหนือประสาทสัมผัสของท่านฟังครับ ท่านฟังสามารถเข้าถึงโดเมนนะครับ นี้เมื่อท่านฟังอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้น โดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีอดีตหรืออนาคตครับ มีช่วงเวลาเดียวกันเท่านั้นครับ เนื่องจากการรับรู้ของท่านฟังเนี่ยอยู่นอกขอบเขตของสสารครับ เนื่องจากท่านฟังได้ ละความสนใจทั้งหมดของท่านฟังออกจากสสาร ท่านฟังจึงมีจึงสามารถรับรู้ถึงความถี่ต่างๆได้นั่นเองครับ ข้อมูลและความถี่เหล่านี้ครับทำให้ท่านฟังสามารถเข้าถึงมิติต่างๆที่ไม่รู้จักได้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือคนที่ฝึกสมาธิครับสามารถเข้าถึงมิติที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้นั่นเองนะครับ ผมถึงต้องมาพูดกับท่านฟังทุกครั้งเวลาที่เราจบรายการกันใช่ไหมครับ ผมก็จะมาขอบคุณถึงดวงวิญญาณพลังงานต่างๆที่มองไม่เห็นเช่นกันนะครับ ขณะนี้ก็ผมบอกเลยครับ ผมบอกตามความเป็นจริงก็คือตอนนี้มีท่านผู้ฟังจากพลังงานอื่นเข้ามาฟังในห้องส่งเหล่านี้ด้วยนั่นเองครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ คือคือผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้สามารถอธิบายเกี่ยวกับกฎนิวตันได้เยอะมากเลยเองนะครับดังนั้นครับหากท่านฟังอยู่ในดินแดนที่อยู่เหนือธรรมประสาทสัมผัสครับและแพร่ขยายเป็นจิตสำนึกครับเข้าสู่พลังงานของสนามรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับท่านฟังจะได้สัมผัสกับความเป็นจริงหลายๆมิติที่เป็นไปได้ครับ ทีนี้ครับคุณโจครับเขาได้รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีครับและเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องลงมือทำในคราวเดียวครับดังนั้น ต้องรอไว้ก่อนครับกับคนที่กำลังจะฝึกสมาธิณตอนนี้ครับท่านฟังต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับจิตใจหรือจิตใต้สำนึกให้มากที่สุดนั่นเองหากท่านฟังสับสนแสดงว่าท่านฟังกำลังจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองท่านฟังฟังมาถึงจุดๆนี้ครับท่านท่านฟังอาจจะงงๆก็ได้ครับงงมากเลยอะไรเนี่ยมาถึงตอนที่ยี่สิบเจ็ดแล้วยังแบบอะไรเนี่ยวิทยาศาสตร์ไปไหมอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่ามันงงครับแต่ผมเข้าใจเลยว่า ในความเป็นจริงครับเราเราเป็นแค่คลื่นความถี่จริงๆนะครับแล้วก็คือความไม่มีของ ในอวกาศนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับท่านผู้ฟังจะสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้จากหนังทั้งสองเรื่องที่ผมแนะนำไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเมื่อคุณโจพูดว่าเมื่อท่านฟังผ่านเวลาไปเรื่อยๆครับท่านท่านฟังสัมผัสกับพื้นที่หรือช่องว่างคุณโจหมายถึงมิติที่เป็นไปได้ครับทั้งหมดและความจริงที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับเราสามารถพูดได้ว่าในความเป็นจริงในห้วงเวลานี้ช่องว่างหรือมิตินี้เป็นไปได้ทั้งหมดมีอยู่ในเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนี่คือสนามรวมขอบเขตความเป็นไปได้สิ่งที่ไม่รู้จักนั่นเองและความเป็นจริงที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งทั้งหมดมีอยู่ในเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งก็คือทุกครั้งนะครับลองดูอีกทางหนึ่งครับทุกคนที่คุณโจรู้จักพูดเสมอกับพูดเสมอว่าพวกเขาต้องการหรือต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จนะครับหากท่านฟังมีเวลามากขึ้นครับทีนี้กลับมาที่ท่านฟังครับท่านฟังมีเวลามากขึ้นครับท่านผู้ฟังสามารถสร้างประสบการณ์ได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นใช่ไหมครับและทำสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น คูณทวีเข้าไปอีกนี่คือความหมายว่าที่เป็นไปได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและท่านฟังสามารถใช้ชีวิตได้มากขึ้นเช่นกันนะครับตอนนี้ครับลองมาจินตนาการดูว่า มีเวลาไม่จำกัดครับ Infinity เวลาเลยเหมือนอารมณ์เหมือนท่านฟังเล่นเกมอะครับอยู่ดีก็ทุกอย่างเป็นอมตะหมดนั่นเองครับเพราะอดีตและอนาคตไม่มีอยู่จริงครับดังนั้นเวลาจึงหยุดอยู่กับที่ครับและเมื่อท่านฟังมีเวลาทั้งหมด ที่ท่านฟังต้องการท่านฟังจะเห็นด้วยหรือไม่ว่าท่านฟังมีประสบการณ์ที่เป็นไปได้ไม่รู้จบนั่นเองนะครับดังนั้นท่านฟังจึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้มากมายใช่ไหมนะครับเราสามารถพูดได้ว่าประสบการณ์จำนวนนับไม่ถ้วนจะมอบให้กับท่านฟังครับเท่ากับจินตนาการของท่านฟังเช่นกันนะครับหากต้องการพูดอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเวลาเป็นนิรันดร์คือ เวลา infinity นั่นแหละครับ ช่องว่างก็จะเพิ่มมากขึ้นในเวลาอันที่ไม่มีจำกัดและไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองหากเรายืดเวลาออกไปอีก หรือให้เวลามากขึ้น มันก็จะสมเหตุสมผลที่เราจะเพิ่มช่องว่างให้ทันเวลานั่นเองนะครับ หากมีเวลาไม่มีที่สิ้นสุด แสดงว่าจะมีพื้นที่ว่างไม่มีที่สิ้นสุดที่เราสามารถ พอดีกับเวลาได้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นความเป็นไปได้ที่ไม่มี ไม่ไม่มีหรือไม่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่รู้จบนั่นเองครับ ความเป็นจริงที่อาจจะเกิดขึ้นกับมิติและประสบการณ์เช่นกันนะครับ ทีนี้กลับมาที่สนามควอนตัมนั่นเองนะครับ ไม่มีการแบ่งแยกอดีตและอนาคตใช่ไหมครับ เพราะทุกสิ่งที่มีอยู่ในนิรันดร์การในในขณะนี้แล้วนั่นเองนะครับ หรือช่วง ขณะนั่นเอง ปัจจุบันหรือนิรันดร์นั่นเองนะครับ หากทุกสิ่งมี อยู่เป็นหนึ่งเดียว หรือเชื่อมต่อ กันในสนามควอนตัม ความถี่ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมัน ก็จะประกอบด้วยข้อมูลเกี่ยวกับทุกตัว ทุกสิ่ง ทุกที่ ทุกเวลา และก็ทุกๆสติสัมปชัญญะของท่านฟังก็จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยสติสัมปชัญญะครับ และพลังงานของสนามรวม ท่านฟังจะเปลี่ยนจากจิตสำนึก ของร่างกายไปสู่ จิตสำนึกที่ไม่มีร่างกายไปสู่จิตสำนึกของทุกๆร่างกาย จากจิตสำนึกของบางคนไปสู่จิตสำนึกของใครบางคน ถึงจิตสำนึกของทุกๆคน จาก ความสำนึกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปสู่ความสำนึกในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนไปถึงความสำนึกทุกสิ่งนั่นเองนะครับ จากความรู้สึกตัวในที่ใดที่หนึ่งไปสู่ความมีสติไม่มีที่ไหนนั่นเองนะครับ และจากวิญญาณที่ เป็นอยู่ ในบางขณะไปสู่วิญญาณที่เป็นในการไม่ไม่นานก็จะไปสู่วิญญาณที่ เป็นในการทุกเมื่อนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือกลายเป็น เรียกว่า อีกอย่างหนึ่งเรียกว่ามัตเตอร์เวิลด์หรือเรียกว่าอย่างหนึ่งก็คือพวกในกลุ่มดาวของเอเลี่ยนนั่นเอง หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่พูดง่ายๆคือเราสามารถทำได้เหนือกว่านั้นไปแล้ว ก็คือเป็นแบบซุปเปอร์มนุษย์ หรือเป็นซุปเปอร์ที่เราสามารถแบบ ไม่จำเป็นต้องมีร่างกายก็ได้นั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูรูปที่ สิบเอ็ดจุดหก นั่นเองนะครับ นี่ครับรูปนี้เลยนะครับ เมื่อจิตสำนึกของท่านฟังรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวครับ แล้วก็รวมเข้ากับจิตสำนึกของสนามที่เป็นหนึ่งเดียว และท่านฟังจะเผยลงลึก ท่านฟังจะกลายเป็นจิตสำนึกของทุกๆร่างกาย ทุกๆคน ทุกๆสิ่ง ทุกๆที่และทุกๆเวลาในดินแดนนี้ ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างสองจุดของจิตใต้สำนึก ซึ่งหมายความว่ามีเพียงเอกภาพเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างคือ ในทุกๆสิ่งนั่นเอง กลับไปดูรูปที่จักระทั้งแปดนั่นเองนะครับ หากท่านผู้ฟังสามารถคุยทั้งจักระทั้งแปดให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ ท่านฟังสามารถเป็นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ได้นั่นเองนะครับ งงไหมครับ ท่านฟังอาจจะงงอยู่ใช่ไหมครับ รอตอนต่อไปครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้แบบลึกซึ้งนั่นเองนะครับ มันเป็นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์บวกกับจิตใต้สำนึกมากเลยครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือ ถ้าที่ผมเข้าใจและตีความในความหมายของผมก็คือ เมื่อเราเข้าสู่โหมดสมาธิครับ เราสามารถเป็นปัจจุบันขณะและสามารถเชื่อมต่อกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่รู้และอยากรู้ได้นั่นเองนะครับ และเราสามารถสร้างประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการจริงๆในเวลาที่จำกัดในเวลาปัจจุบันขณะนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีคำว่าโกรธ รักโลภโกรธหลงนั่นแหละครับ คือมันจะไม่มีพวกนี้เลยในในตอนที่เราทำสมาธิ และทีนี้เมื่อเราถึงจุดๆนั้น เราสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจริงๆในเวลาปัจจุบัน ในเวลาที่จำกัดได้นั่นเองนะครับ ในโลกปัจจุบันนั่นเอง ถึงจุดๆหนึ่งไปครับ เมื่อเราเล่นเกมนี้จนหมดจนอายุ หกสิบ หรือ แปดสิบ เนี่ย ท่านฟังสามารถไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นพลังงานเรียกว่าที่ผมเข้าไปก็คือ somebody to nobody แล้วก็ to everybody นั่นเองนะครับ แล้วก็ someone to no one หรือ everyone พูดง่ายๆคือไปเกิดหรือไปจุติในกลุ่มพลังงานใหม่ที่เป็นพลังงานความถี่ที่เหนือกว่ามนุษย์ปัจจุบันนั่นเองนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือพวก ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาว อะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ท่านผู้ฟังครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า คำว่านิพพานหรือ สิ่งที่เขานิยามกันในศาสนาพุทธเนี่ยมันมีอยู่จริงครับคำว่านิพพานหรือไม่เกิดเนี่ย มันมันไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ย ในความเป็นจริงในโลกของธรรมชาติในหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกมาเนี่ยหรือในหนังสือที่ผมได้สัมผัสมาเนี่ยยังไงยังไงจะไปเกิดในที่ที่มันดีกว่าและสามารถฝึกจนไม่มีได้หรือเป็นความว่างเปล่าในเอกภพหรือเอกภาพได้เช่นกันนั่นเองนะครับ moaw พอดแคสต์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงพลังงานหรือคลื่นความถี่อะตอมคลาร์กมาร์กรวมไปถึง สิ่งมีชีวิตต่างๆที่ไม่มีชีวิตและมีชีวิตด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงดวงวิญญาณหรือพลังงานทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามาฟังในห้องส่งแห่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึง ท่านฟังผ่าน YouTube แล้วก็ทั่วทั้งโลกและทั่วทั้งประเทศด้วยและรวมไปถึงดาวดวงอื่นด้วยนั่นเองนะครับที่เข้ามาฟังเสียงของผมและคลื่นความถี่ของผมอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สุดท้ายครับ ในสิ่งที่ผมพูดไปครับถึงแม้ว่าเป็นภาษาไทยแต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็เป็นภาษาของเขาอยู่ดีนั่นเองนะครับ moaw พอดแคสต์ต้องขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านอย่างสุดหัวใจจริงๆครับแล้วก็ผมรักท่านฟังทุกท่านอย่างสุดหัวใจเช่นกันนะครับแล้วก็ มีทุกวันนี้ได้ก็ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังผมอย่างต่อเนื่องและพลังงานอื่นๆที่เข้ามาฟังผมอย่างต่อเนื่องนะครับผมสัมผัสได้เลยว่า เป็นสิ่งที่มันน่ามหัศจรรย์มากเลยทีเดียวที่ผมนำข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านหมดหัวใจนั่นเองนะครับ moaw คอดแพเอ้ย moaw พอดแคสต์ต้องขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านแล้วก็ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ moaw พอดแคสต์สวัสดีครับ